ทาส เรียกท่านเรียกว่าไงครับ บิดาของบรรดาประชาชาติ เวลาภรรยาเรียกเรียกว่าไงครับบิดาของบรรดาประชาชาติเพื่อนมาหาที่เต็นท์เรียกท่านว่าไงครับบิดาของบรรดาประชาชาติท่านได้ยินพระวจนะของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน กลางวันท่านออกไปท่านเห็นพื้นทราย ท่านก็ระลึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าว่าบุตรหลานของท่านจะมีมากยิ่งกว่าทรายนี้อีก ออกไปตอนกลางคืนท่านมองเห็นดวงดาวเต็มไปหมด ท่านก็เห็น ว่าบุตรของท่านจะเต็มยิ่งกว่าดวงดาวนี้อีก พี่น้องครับ เราให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในสายตาของเราไหม ทั้งทั้งที่อับรามตื่นขึ้นมาหันไปมองภรรยานับวันยิ่งชราภาพลงเรื่อยๆ และใกล้จะมรณภาพอยู่แล้ว แต่ความเชื่อของท่านกลับไม่เสื่อมถอย ท่านยิ่งมีความเชื่อเข้มแข็งมากขึ้นพี่น้องครับถ้าความเชื่อมันเข้มแข็งได้แสดงความเชื่อมันก็อ่อนแอได้คุณเคยเห็นนักกล้ามไหมครับ ตอนหนุ่มๆนี่กล้ามฟิตนะเราถามว่าห้องน้ำไปทางไหนแทนที่มันจะชี้ให้ดูมันทำอย่างนี้ห้องน้ำไปทางนี้ มันขอโชว์ก่อนนะครับ แต่อีกห้าสิบปีต่อมา วันๆกินแต่เบียร์ ไม่ออกกำลังกายรู้ไหมครับทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นลูกกลมๆลูกหนึ่งที่เดินได้ ถ้าความเชื่อเคยเข้มแข็งได้ถ้าคุณไม่รักษาเอาไว้ความเชื่อก็สามารถอ่อนแอลงได้ เอเมน วันนี้ความเชื่อเราเข้มแข็งกว่าเมื่อวานหรือเปล่า สำหรับอับราฮัมและความเชื่อเข้มแข็งแน่เพราะทุกวันมีแต่คนเรียกบิดาของบรรดาประชาชาติ เมื่อพระเจ้า คุยกับท่านพระเจ้าก็เรียกชื่อท่านว่าบิดาของบรรดาประชาชาติพี่น้องใครจะเรียกคุณว่ายังไง ไม่สำคัญเท่าที่พระเจ้าเรียกคุณ และหากพระเจ้าเรียกคุณในวันนี้ว่าคุณคือผู้ที่ถูกไถ่แล้ว คุณเป็นผู้ที่ได้รับพระพรแล้ว คุณเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรัก ต่อให้คนในโลกนี้จะไม่รักคุณต่อให้คนในโลกนี้จะไม่เข้าใจคุณต่อให้คนในโลกนี้จะรังแกคุณ คุณสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ และสำหรับอับราฮัม วันหนึ่งเมื่อความเชื่อเต็มล้นอยู่ในหัวใจ ท่านก็ได้ตามพระสัญญาแม้ภรรยาของท่านจะเป็นหมันมาตลอดชีวิตพระเจ้าทรงทำให้สิ่งที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นวันนี้ลิ้นของคุณใช้อำนาจในด้านไหนอยู่ ในด้านเป็นหรือด้าน ตายของตกแล้วพูดว่าอะไร อุ๊ยตาย หรืออุ๊ยเป็น ถ้าที่ผ่านมาเป็นอุ๊ยตายเราต้องเปลี่ยนอุ๊ยเป็น เอเมน เวลาโดนคนเขาข่มขู่อะไรมาแทนที่จะบอกว่าตายแน่ตายแน่บอกเป็นแน่ เอเมนมันจะเป็นตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างแน่นอน เอาล่ะเราย้อนกลับมาสำหรับดาวิดเอง ท่านได้รับพระสัญญาท่านได้รับการเจิม และท่านก็ยินดีที่จะเต็มใจรอคอยแม้กระทั่งชีวิตท่านจะโดนกลั่นแกล้งจนไม่มีที่ซุกหัวนอน ท่านต้องล่อนเล่ไปตามที่ต่างๆชื่อเสียงของท่านป่นปี้ไปหมดแล้ว ไม่มีใครเข้าใจท่านแม้กระทั่งไปถึงวันหนึ่ง กองโจรที่อยู่กับท่าน <laughs> พวกคนเหล่านั้นที่อยู่กับท่านยังคิดที่จะขว้างท่านด้วยก้อนหิน เหลือเพียงแค่ท่านคนเดียวเท่านั้นพระคัมภีร์บอกว่าท่านหนุนใจตัวท่านเองในองค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อให้วันนี้คุณโดนคนรอบด้านมองคุณในแง่ร้ายแต่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะต้องหนุนใจตัวเองขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกัน และดาวิดเนื่องจากท่านยืนหยัดอยู่บนพระวจนะของพระเจ้า ไม่ว่าท่านจะถูกตอกให้ลงต่ำแค่ไหนพระเจ้าสามารถยกท่านให้ขึ้นสูงได้พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นปฏิปักษ์ต่อคนที่ถือตัวจองหองแต่พระองค์ทรงประทานพระคุณเพิ่มให้กับคนที่ใจถ่อม และเมื่อใครก็ตามที่ถ่อมใจลงต่อพระเจ้าพระองค์จะยกเขาขึ้น ถ้าคุณต้องการได้รับการยกขึ้นคุณต้องเรียนรู้ที่จะถ่อมใจของคุณลงเอเมน การถ่อมใจไม่ได้หมายถึงการดูถูกตัวเองการมองตัวเองเป็นหนอนไร้ค่า การถ่อมใจคือการถ่อมความคิดทั้งหมด ความเห็นทั้งหมดความรู้สึกทั้งหมด ลงแล้วยกพระวจนะขึ้น ในขณะที่เนื้อหนังคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่ไร้ค่า เป็นคนอธรรม แต่ถ้าพระวจนะบอกว่าคุณคือคนชอบธรรม เห็นไหมโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์คุณเป็นคนที่มีค่า คุณเป็นคนที่พระเจ้าทรงรัก ให้คุณเอาชนะความรู้สึกเหล่านั้นและกล่าว ตามถ้อยคำของพระเจ้า แล้วคุณจะพบว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในถ้อยคำนั้นจะเริ่มทำงานในชีวิตของคุณมุมมองที่คุณมีต่อตัวคุณเองจะเปลี่ยน มุมมองที่คุณมีต่อคนรอบข้างจะเปลี่ยน แล้วสิ่งใดก็ตามที่คุณอยากได้แล้วมันไม่เคยเข้ามาคุณคิดว่ามันจะไม่มีวันเข้ามาในชีวิตสิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย และดาวิดเป็นแบบอย่างที่ดี ของการที่คนคนหนึ่ง โดนรุม <laughs> ทั้งกลางวันและกลางคืนโดนตามฆ่า แต่ในท้ายที่สุดแล้วท่านก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุด พระเจ้าเรียกพวกเราให้ก้าวสูงขึ้นนะครับ จำเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบแปดได้ไหม ถ้าเราเดินตามพระวจนะของพระองค์ฟังเสียงของพระองค์พระเจ้าจะยกเราให้สูงกว่าบรรดาประชาชาติ พระองค์จะให้เราเป็นหัวไม่ใช่หางอยู่เบื้องบนและไม่ได้อยู่เบื้องล่าง ถ้าวันนี้ดูเหมือนเราเป็นหางและอยู่เบื้องล่าง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำตามเงื่อนไขในพระคัมภีร์ข้อนั้นหลายคนคิดว่าเพียงแค่อธิษฐานทุกอย่างก็จบ จริงๆแล้วไม่ ถ้าพระคัมภีร์มีเงื่อนไขให้คุณทำแล้วคุณไม่ทำคุณเอาแต่อธิษฐานคุณก็ไม่ได้เหมือนกัน เอเมน พระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกไว้ว่าที่เราอธิษฐานแล้วเราได้นั้นเป็นเพราะเราประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ ถ้าคุณไม่ประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ต่อให้คุณอธิษฐานจนเสียงแหบ คุณก็ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ากษัตริย์ดาวิด ท่านได้ทำอย่างไร ถึงพ้นจากสถานการณ์ต่างๆสัปดาห์ที่แล้วเราได้บอกไปแล้วว่าท่านโดนกลั่นแกล้งและข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรมแต่ท่านขอพระเจ้าพิพากษาระหว่างท่านกับซาอูล และท่านขอให้พระเจ้าได้เข้ามาพิพากษาตัวท่านด้วย แน่นอนนะครับเวลาคนสองคนต่อย <laughs> พอมีคนมา เราก็จะอ้างบอกว่าฉันเป็นฝ่ายถูกสองคนแย่งกันพูด เคยเห็นคนต่อยกันไหมครับ พอเราไปฟังใครถูกใครผิด ทั้งสองฝ่ายได้แต่ตะโกน อีกฝ่ายหนึ่งผิดอีกฝ่ายหนึ่งผิดแล้วจริงๆแล้วเวลามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใครมาถึงเราก่อนคนนั้นก็ชนะ <laughs> จนกว่าอีกคนหนึ่งเขาจะให้ข้อมูลที่แตกต่างออกไป พี่น้องเราเป็นคริสเตียนเราต้องหู หนัก เอเมนพระเยซูบอกไว้ว่า ให้มีพยานสองสามปาก จึงจะเป็นหลักฐานได้แต่ปัญหาคือเรามักจะหูเบา ใครมาถึงเราก่อนเราก็เชื่อคนนั้นก่อน แล้วพอคนที่สองมาถึงเราเราเริ่มสงสัยตกลงคนไหนมันถูกมันก็มีน้ำหนักทั้งคู่ แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะหูหนัก ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเชื่อในส่วนดีของแต่ละคนอยู่เสมอถ้าเราเรียนรู้ที่จะไม่เข้าข้างใคร แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้พระวจนะของพระองค์เป็นมาตรฐาน เราจะ สามารถดำเนินชีวิตอย่างหนักแน่นได้ ดาวิดก็เช่นเดียวกันนะครับชีวิตท่านมีปัญหาเยอะมาก แต่ท่านเรียนรู้ที่จะให้พระเจ้าพิพากษาท่าน ท่านไม่ต้องให้มนุษย์มาฟังท่าน เข้าข้างฉันหน่อย แต่ท่านให้พระเจ้าเป็นผู้ที่ตัดสินตกลงพระเจ้าตอนนี้ ข้าพระองค์เดินในทางของพระองค์พระองค์ตัดสินข้าพระองค์ได้เลยว่าข้าพระองค์ถูกหรือผิด แล้วพระเจ้าได้ตัดสิน ตามนั้น เอเมนแล้วเวลาเรามีปัญหากับใครอย่าขอ <laughs> ทำตามใจตัวเอง อย่าตอบแทนการร้ายด้วยการร้าย แต่ให้เลือกเดินทางของพระเจ้าแล้วพระพรที่พระเจ้าได้เตรียมเอาไว้มันจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เราไปลุยกับเขานะแล้วเราพลาดพระพรเอาไหม เราสูญเสีย สมมุตินะครับพระเจ้ามีแผนจะอวยพระพรคุณ อีกสองเดือนข้างหน้าสักสี่แสนบาท <laughs> แต่คุณทะเลาะกับใครสักคนวันนี้เพราะมารมันรู้ไงสี่แสนกำลังจะเข้ามาแล้ว มันให้ใครสักคนขับรถปาดหน้าคุณเนี่ย แล้วคุณก็เลยปาดเขากลับแล้วก็ทะเลาะอยู่ข้างทางแล้วก็ต่อยกัน แล้วคุณก็พลาดสี่แสนนั้น คุณเก็บไปคิดตลอดเวลานะครับกลางคืนคุณจินตนาการว่าตัวเองกำลัง กลับเข้าไปที่จุดเกิดเหตุ <laughs> แม้วันนั้นฉันไม่ฉันไม่น่าจะโดนแล้วนะฉันน่าจะหลบทันแล้วก็สวนกลับเคยไหม เราเพลี่ยงพล้ำแต่เรากลับไปจินตนาการว่าเราเหนือกว่าเขา ทุกคืนเราเนี่ยบู๊ทั้งคืน แล้วในที่สุดเราก็พลาดสิ่งดีๆที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ และมันมีของแถมด้วยนะเพราะการไม่ดำเนินในความรัก ก็ทำให้สิ่งร้ายๆรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาในชีวิตด้วย งั้นดีที่สุดนะครับการตอบสนองด่วน เมื่อ